แล้ววันนี้เราจะขอแนะนำครับ WBC มวยไทย Youth Care ที่ส่งน้องๆมาสู้ศึกที่เวนิสประเทศอิตาลีน้องแนะนำตัวเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชายลาฟาคละเทวา ชื่อเล่นชื่อฐานทัพครับ
แล้ววันนี้ผลงานของเราเป็นไงบ้างครับในการชก
ผลงานของผมในการชกครั้งนี้ก็ค่อนข้างน่าเสียดายนะครับ เพราะผมได้เหรียญเงินครับ
สู้ต่อไปนะครับ
ครับ
แล้วเราจะมีอะไรฝากขอบคุณอะไรยังไงเต็มที่เลยครับ
ครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณทาง WBC นะครับ WBC Youth Care WBC มวยไทย แล้วก็ทางสปอนเซอร์ทุกๆสปอนเซอร์นะครับ ที่ให้โอกาสผม รวมถึงทุกๆคนนะครับ ที่ให้กำลังใจผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
มาพบกับรุ่นเล็กในทีมของเราอีกคนหนึ่งนะครับสั่งตรงมาจากสมุทรปราการราชวินิตบางแก้วครับแต่จริงๆแล้วตอนนี้น้องอยู่ที่ จังหวัดฉะเชิงเทราแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับชื่อเด็กชายใจชินชื่อเล่นชื่อชีครับ
น้องอะไรนะครับน้องชิ
น้องชีครับ
ผลงานของเราวันนี้เป็นยังไงบ้างครับน้องชิครับ
ก็ไปพลาดโดน อันนี้2 แต้มครับโดน ผมพลาดไปต่อยหน้าเขาครับ
อ๋อ
ไปต่อยหน้าเขาแล้วก็ถีบหน้าเขาครับ
โดนตัดคะแนนนะ
โดนตัดคะแนน2 แต้มครับ
แล้วถ้าไม่โดนตัดคะแนนจะเป็นไงวันนี้
ชนะครับ
คิดว่าชนะนะครับแล้วเรามาถึงที่นี่ได้เนี่ยเรามีสปอนเซอร์หรือผู้ชมทางบ้านลองที่ให้กำลังใจเราวันนี้เราอยากจะกล่าวอะไรถึงครับเชิญครับ
ก็ขอบคุณที่สนับสนุนผมครับทาง WBC ครับผมครับ
ใช่ครับแล้วมี TKC เนาะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
TKC ครับ
นะครับอ่ะผู้ชมทางบ้านบ้างครับ
ครับผู้ชมทางบ้านไฟต่อไปผมไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
อีกหนึ่งกำลังหลักสำคัญนะครับเป็นรุ่นพี่ในทีม นะครับที่สำคัญเลยคนนี้เนี่ยครั้งที่แล้วชกมวยที่ประเทศแคนาดาได้ Best Boxer วันนี้น้องก้าวข้ามครับก้าวข้ามน้ำหนักจะทดสอบตัวเองแล้วก็ทำได้ดีมากๆเลยครับ แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ครับผมนายวีรพัฒน์ประสบเนตรครับชื่อเล่นชื่อออยครับ
ถ้าสมมติว่าในเมืองไทยจะรู้จักในนามธานีจูเนียร์มีอะไรจะขอบคุณทางสปอนเซอร์เราผู้สนับสนุนเราบ้างครับเชิญเลยครับ
ก็ขอบคุณ WBC ขอบคุณทททครับที่ให้โอกาส
สนับสนุนนะให้โอกาสเรามาด้วยนะครับและยังมี
ครับใช่ครับ
TKC นะครับ WBC Thailand WBC Youth Care และอีกที่สำคัญคือผู้ชมทางบ้านครับที่เป็นกำลังใจเราขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับ ครับผมที่เป็นกำลังใจขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจ
วันนี้ผมอาจจะทำให้ผิดหวังครับแต่รอบหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ไม่ผิดหวังหรอกเราข้างบ้านตัวเองนะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
โอเคครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับรอบหน้าครับ
ครับ
ขอบคุณครับ เราจะทำความรู้จักกับนักมวยนะครับรุ่นน้ำหนัก 42 กิโลเหรียญทองประเทศไทยของเราแนะนำตัวเลยครับลูกครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายเดชานันท์อุดมรัตนเทพกิจครับ อายุ 14 ปีครับ
เราต่อยรุ่นไหนครับ
42 กิโลกรัมครับ
แล้ววันที่ผลงานเราเป็นยังไงบ้าง
ได้เหรียญทองครับ
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลยเหนื่อยไหมครับ
ไม่ครับ
ดีมากลูกแข็งแรงเดี๋ยวเราขอบคุณทางสปอนเซอร์ที่นึงนะแล้วจะขอบคุณอะไรบ้างในใจมีอะไรเดี๋ยวเราคุยกับทางบ้านเลย
ขอขอบคุณทาง WBC และ WBC Youth Care ครับ และกทท.ครับ
แล้วก็ช่วยอุดหนุนเราแล้วก็อดช่วยถ้าเป็นสปอนเซอร์เราด้วยเรามีสปอนเซอร์เยอะไหม
เยอะครับ
โอเคขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยลูก
ขอขอบคุณทางสปอนเซอร์ทุกๆท่านด้วยครับ
ครับขอบคุณให้กับผู้ให้กำลังใจทางบ้านด้วย
ขอขอบคุณคนที่เป็นกำลังใจและส่งแรงบันดาลใจมาให้ผมด้วย
ดีมากเลยขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้จะมาขอแนะนำครับ นักมวยคนไทยรุ่นใหญ่ที่สุดในทีมน้ำหนักมากที่สุดและเป็นรุ่นพี่ของน้องๆทุกๆคนครับมาจากโรงเรียนราชวินิตบางแก้วแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายธีทวัฒน์ นำประโคนครับ
ธีรวัฒน์ลำประโคนนะครับวันนี้ผลงานเป็นไงบ้างครับ
ก็ได้เหรียญทองแดงครับ
ไปตรงแดนเห็นว่าเป็นรุ่นที่คู่ต่อสู้เนี่ยเยอะที่สุดเลยฝ่าฟันกันมา
ใช่ครับ
เตะกันมาต่อยกันมา 3-4 ครั้งวันนี้มีกำลังใจจากสปอนเซอร์พวกเราขอบคุณสปอนเซอร์ที่หนึ่งครับ
ขอบคุณสปอนเซอร์ทาง WBC ด้วยครับ
ครับแต่ WBC Youth Care ด้วยเนาะ
ครับ
นะครับแล้วมีรายการท่องเที่ยวประเทศไทย นะครับและผู้ชมทางบ้านตามสบายเลยครับขอบคุณเลย
ขอบคุณพี่น้องทางบ้านที่คอยเชียร์นะครับ เต็มที่แล้วครับ
ได้ครับเต็มที่แล้วแต่ตรงแดงนะครับขอบคุณครับ โอเคครับ อีกหนึ่งกำลังสำคัญของประเทศไทยเรานะครับแล้วก็อีกหนึ่งผลงานดีๆแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายธนกิจวิเชียรสมุทรครับ ชื่อเล่นชื่อว่าเจแปนครับ
เห็นว่ามาจากจันทบุรีเลยใช่ไหมครับ
ครับ
เนี่ยสั่งตรงมาจากจันทบุรีเลยจริงๆแล้วเนี่ยผู้สนับสนุนเราอ่ะไม่ใช่เฉพาะเด็กกรุงเทพอย่างเดียวนะครับยังมี ต่างจังหวัดเราก็สนับสนุนสปอนเซอร์หลักของเราก็คือ TKC นะครับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย WBC มวยไทยที่สำคัญ WBC Youth Care มีอะไรจะขอบคุณทางบ้านอีกไหมครับ
ขอบคุณที่ให้กำลังใจครับ
ขอบคุณที่ให้กำลังใจขอบคุณครับ